วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการพระราชทานเพลิงศพพระเทพญาณไตรโลกาจารย์ สำเภาติสาโร ซึ่งถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยโรคมะเร็งปอด สิริอายุ แปดสิบสอง ปี หกสิบสาม พรรษาพระเทพญาณไตรโลกาจารย์มีนามเดิมว่าสำเภาหงสง่า เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่บ้านห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เป็นบุตรของนายอิและนางนาหงสง่า จากนั้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดทุ่งสิงโต อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีต่อมาสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรม สามประโยค และได้เป็นพระสังฆาธิการปกครองคณะสงฆ์ในตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางปะอิน พระอุปัชฌาย์และเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารเป็นต้น โดยได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นสูงสุด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพในราชทินานาม ที่พระเทพญาณไตรโลกาจารย์ ทั้งนี้ระหว่างที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติได้ทำนุบำรุงและพัฒนาวัดในด้านการศึกษา ได้จัดตั้งสถานศึกษาให้แก่พระภิกษุและสามเณร รวมไปถึงอุบาสกอุบาสิกาภายใต้ชื่อ วิทยาลัยเสริมทักษะสำหรับพระภิกษุสามเณรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยเปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส สำหรับวาระสุดท้ายได้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฝ่ายธรรมยุติกนิกาย